นี่กินนี่หวานเย็นอะ
พริกไม่มี
เคยกินแล้ว
อย่าให้เห็นนะ
นี่เอาไว้บนรถ
นี่แกะโซดาให้หน่อย
เป็นไง
พริกไม่มี
เอาพริกมีเพียบเลยนะ
มังหาเขาเล่น
เอ๊ะ
ดู
ถอยดิ โอ้แล้วโง่ เปิดโซดาเอานิ้วงัด
ต้องลง YouTube ตลอดเลย
เอาของยามาเลื่อนของยามา
เบ๊บ กูรู้แล้วกูถ่ายลงเฟซบุ๊กกูถ่ายเล่นน่ะเฮ้ย
คิงช้าให้แม่สักหน่อยดูวะ อยู่ตรงนั้นอะตรงรังมึงอะ
ลูกค้าซื้ออะไรกูวะ
เร็ว เร็ว
กูไม่ขายวันเนี้ย
คุณเก็บปิดฝาด้วยเดี๋ยวไอ้นั่นเข้าไป
วันนี้กูไม่ขายนะจ๊ะ
อืม
กูไม่ขายทำไม
เขาซื้ออะไรแล้วเนี่ย
ซื้อกันดั้มโอ้หวานเย็นแบบ
เฮ้ยโทรศัพท์ไปไหน
โซดามาล้วนเลย
อื้อหือ
อากาศร้อนต้องหวานเย็นสิจ้ะบอกงี้ ปิดให้ดี อย่าให้หกแล้วเถอะ